ข่าว <laughs> ข่าวด่วนค่ะทุกคนนะคะ เอ่อ ไลฟ์นี้เชื่อว่าทุกคนคงจะ <laughs> ได้ยินเสียงชัดเจนนะคะ ได้ยินไหมคะ อากาศเย็นยามเช้า ตาว่าแดงสอดส่อง ขอบฟ้าเป็นสีทอง ท้องฟ้าเบยเบิกแจ้ง หน้าผาพุ่นทรงสมี ตั้งแต่มาอยู่พี่ พระองค์พี่บ่มาหา แม่นสายตาบ่เคยมองต่ออีเข็มโพน้อย สวัสดีข่าวด่วนค่ะทุกคนข่าวด่วนทั้งวัน ลูกใครอ้อมันส่งข่าวด่วนเบิดมือ แม่แทบจะไม่หายใจอยู่แล้วเนี่ย วันนี้นะคะก็เป็นข่าวด่วนของอีน้อยๆนะคะ อีน้อยๆเขาจะได้รับการเซ็นสัญญาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับเฒ่าแก่น้อย เย้ ตบมือตบมือ เออ นะคะ แล้วก็ นับว่าเป็นข่าวดีนะคะ คนดี คนมี เขาเอ่นว่าคนมีความกตัญญู อ่า เฮ็ดอีหยังกะเจริญรุ่งเรืองนะคะ สัญลักษณ์ อุ๋งอิ๋งคือสัญลักษณ์ของความกตัญญู และนางก็เป็นคนที่มีจิตใจอบอ้อมอารี เป็นผู้ให้ยิ่งใหญ่กว่าผู้รับ น้องแบ่งปันทุกคน และคนที่รวยกว่าเขาก็พร้อมที่จะโอบอุ้มซัพพอร์ต แม่เชื่อว่าต้องมีพรีเซนเตอร์อีกหลายๆตัว ติดต่อเข้ามาแน่ๆ นับจากวันนี้ และได้ข่าวว่า อ่า ช่องทีวีต่างๆ ตอนนี้กำลัง เอ่อ ชิงตัวน้องไปออกรายการนะ เท่าที่แม่ได้ อ่า ได้รับข่าวด่วนมา <laughs> นะคะ ช่องทีวีต่างๆ ตอนนี้เขาต้องการตัวน้องมาก อ่า ที่จะไปให้ ให้ไปออกรายการช่องทีวีต่างๆ อันนี้ก็เป็นข่าวดีของ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะ แล้วก็ เอ่อ วันนี้น้องให้ตัวเลขอะไรเอ่ย รู้สึกจะให้แปดกับสี่เจ็ดว่าสันว่า เออ ตำน้อยเลย ตำน้อยเลย <laughs> นะคะ ก็แล้วแต่ อันนี้แม่ก็พูดเพื่อเป็นแนวทาง แต่ก็มิได้นำพานะคะ เพราะว่าคนที่มีปาฏิหาริย์ มีสิ่งมหัศจรรย์บนโลกใบนี้ แม่ไม่เคยเห็น เนาะ มนุษย์คง มนุษย์คนหนึ่ง แต่มีสิ่งมหัศจรรย์ มีความสำเร็จ มีคนฮักเพิ่น มี เอ่อ ดวงชะตาที่ประหลาด อ่า วันวันหนึ่งนี่รับแต่เงิน มีแต่คนโอนให้เพิ่นนะคะ แม่ก็รู้สึกแบบว่า อิจฉาเพิ่นล่ะ <laughs> เขาบอกว่าอย่าอิจฉาคนที่เขาประสบความสำเร็จ อย่าอิจฉาคนที่เพิ่นดัง อ่า อดบ่ได้ อิจฉา พยายาม พยายามแบบสิเลียนแบบอยู่ แต่มันก็เลียนแบบบ่ได้ เพราะว่าแม่หญิงก็เฒ่าแล้ว <laughs> พยายามจะทำหน้าให้เหมือนอุ๋งอิ๋ง แต่มันก็บ่เหมือน เพราะว่าแม่หญิงก็เฒ่าแล้ว อืม แล้วก็พยายามจะแต่งตัวให้เหมือน มันก็บ่เหมือน เพราะว่าแม่หญิงเฒ่าแล้ว <laughs> แล้วก็พยายามจะล้างจานให้เหมือนน้อง แต่ก็ไม่เหมือน เพราะว่าแม่หญิงล้างจานบ่เป็น <laughs> เออ นะคะ นี่ก็ขำๆนะ อย่าไปจริงจังกับชีวิต ใครที่เข้ามาชมช่องพี่หญิงพารวย ชมเพื่อความบันเทิง ชมเพื่อความบันเทิง ไม่ต้องมาเอาสาระกับช่องแม่ แต่ให้รู้ไว้ว่าไม่เคยคิดจะมาซ้ำเติมสังคมนะ อ่า อยากให้ทุกคนมีความสุขในการที่เข้ามาชมช่องพี่หญิงพารวย อ่า อุ๋งอิงคนนี้ไม่ลืมพระคุณ ที่ท่านการุณ หมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นักร้องน้องใหม่ ขวัญใจนานเด้อแฟน หักหนูให้มันให้แก่น กลับตักแฟนแฟน ขอความเห็นใจ ประมาณนี้ล่ะ อืม ก็เป็นข่าวดีหลายๆข่าวดีสำหรับอีหน่อยๆ แล้วก็ช่องไทยรัฐทีวีนะคะ ได้ออกข่าวนำเสนอซุปตาเก็บเห็ด โอ้ย สุดยอด ขนาดทีวียังเอาไปออกแม่ค่ะ เออ นี่เขาบ่งบอกถึงความเป็นธรรมชาติ นั่นหมายความว่าบนโลกใบนี้ เอฟ ซี ทั่วโลกหรือทั่วประเทศไทย เราต้องการดูศิลปินที่มีความเป็นธรรมชาติ แม้กระทั่งว่าช่องทีวีต่างๆ เขายังให้ความสนใจ อ่า สังคมต้องการคนแบบนี้ จริงๆ เราไม่อยากเห็นความมีจริตจักร้านแบบแต่งตัวเวอร์วังอลังการขับรถป้ายแดงราคา สิบ ล้าน ยี่สิบ ล้าน พวกเราไม่ชอบดู เห็นมาเยอะแล้ว แต่เราไม่เคยเห็นซุปตา ที่ไปเก็บเห็ด ตามป่าตามดง ไปขุดจิโลแน่ ขุดแมงกุจีแน่ ขุดอีปูแน่ อ่า บ่เคย <laughs> นะคะ นั่งกินนอนกินแบบธรรมดา นั่งกินกับพื้น เอ่อ นั่งกินแน่นอนหม้องใดก็นอนได้เบิด เราเป็นคนบ่เรื่องมาก เออ เราเป็นคนที่ทำตัวปกติ เขาไม่เคยลืมความเป็นตัวตนที่แน่ๆ ลาฮักพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนด้วยจ้า โอ้ย หนึ่งในนั้นก็ต้องมีเราพวกเราบ้างแล้ววะ <laughs> ใช่ไหมคะ เอ่อ เอ่อ เหมือนที่ เหมือนช่องแม่หญิงเนี่ย ก็จะโดน โดนดราม่าเนาะ ว่า เออ ช่องแม่หญิง ช่องลูกพระไสย ช่องลูก เอ่อ แม็กซ์ นะคะ เอ่อ ชวนคุย คุยกับแม็กซ์นี่แหละ ก็จะโดน โดนตำหนิจากบุคคลที่ได้ชื่อว่า มันน่าจะเป็นขยะสังคมนะคะ มันชื่อไอ้ ไอ้หัวด็อกด็อกอะไรนี่แหละ อืม อ่า หากินแต่กับดราม่า อ่า แต่มันจะรู้ไหมดราม่าที่พวกกูพูดถึงอ่ะ นั่นคือมันเล่นงานน้อง แล้วพวกเราก็มาปกป้อง บอกง่ายๆว่ามาเถียงแทนใช่ปะ เออ มาเถียงแทนนะคะ เขาก็หาว่าเราหากินกับดราม่า เออ แม่ไม่รู้ว่ามันเอาสมองส่วนไหนคิด เพิ่งรู้ว่าการที่เฮามาปกป้องอีน้อยๆ มันคือการหากินกับดราม่า ป๊าด คือกล้าดูถูกแม่หญิงคักแท้วะ อืม แม่หญิงกับบ่แม่นคนเลวร้ายปานนั้น แม่หญิงก็ไม่ใช่คนที่ดีที่สุด แม่หญิงก็มี มีทั้งด้านดีและด้านไม่ดี ก็อยากให้ทุกคนมองมุมดีๆของแม่หญิงนะคะ เออ อันไหนไม่ดีก็ไม่ต้องเอาไปเลียนแบบ คนเฮามันก็เราเป็นมนุษย์ยังมีโลภโกรธหลง แต่แม่หญิงก็จะพยายามข่มความโลภไม่ให้มันออกมามีอำนาจเกินไป ถ้าเมื่อไหร่ที่อำนาจความโลภมันขึ้นสูง นั่นหมายความว่าแม่หญิงจะต้องเบียดเบียนผู้อื่นมากขึ้นนะคะ ก็ดีใจในหลายๆข่าววันนี้ของอีหลาน้อยนะคะ เอ่อ ส่วน เออ แม่จะพูดอะไรแล้ววะ ข่าวด่วนก็มาหลายโพด มาจนแม่จักสิเอาข่าวใดก่อน อ่า ส่วนไอ้คางคกนะคะ ต้องขอบคุณชื่นชมผู้บริหาร และขอบคุณชื่นชมลูกๆที่ไป เอ่อ รายงานเนาะ ไปแจ้งให้ผู้บริหารเพิ่นได้รับทราบว่าณวันนี้คนในองค์กร อ่ มีการไลฟ์สดคนในองค์กรบางคนนะคะไม่ได้ทุกคนเนาะเป็นบางคนไลฟ์สดและให้ เอฟ ซี เล่นงานคนในวงซึ่งคนคนนี้ไม่ได้ควบคุมการดำเนินรายการเออคือว่าบ่ได้ห้ามนะนะอืมทำให้ เอฟ ซี ของน้องเขาไม่พอใจกันเยอะมากเขาจึงมาฟ้องแม่แม่จึงขึ้นประเด็นนี้ในหลายวันที่ผ่านมาและแม่หญิงก็โดนเล่นงานว่าอ่าเกาะกระแสดราม่าแดกไปวันๆเออแม่พูดแล้วว่าทุกดราม่าถ้าไม่เกี่ยวกับอุ๋งอิงแม่ก็พยายามไม่เข้าไปยุ่งแต่มันมาโดนอุ๋งอิงโดยตรงแม่จำเป็นต้องเข้าไปเสือกนี่คือภารกิจคำว่า เอฟ ซี ปสดหรือเขาให้นิกเนมพวกเราว่าซุ่มประสาทแดกก็ไม่เป็นไรใครจะว่ายังไงก็ไม่เป็นไรแต่พวกเรารู้ว่าพวกเราทำเพื่อใครก็พอแล้วบางครั้งการทำความดีเราก็ไม่ได้คาดหวังให้ใครมาชื่นชมแต่อย่างน้อยทีม เอฟ ซี ปสดลูกๆของแม่เขาก็ไม่ได้ฆ่าใครตายอ่าที่ชัดเจนคือเขาปกป้องอุ๋งอิงแน่นอนปีกว่ามานี้ปสดเสือกทุกเรื่องจริงๆค่ะอันขอบคุณลูกๆเด้อนะคะอาจจะไม่ได้รับการชื่นชมจากใครหรอกแต่ว่าจากการชื่นชมจากปากแม่หญิงมีให้แน่นอนขอบคุณลูก เอฟ ซี ปสดทุกคนนะคะแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านที่ฮักลูกอุ๋งอิงซอยกันปกป้องสนับสนุนให้กำลังแรงใจอะไรที่มันไม่ใช่พวกเราก็พยายามแสดงให้ผู้บริหารเห็นหรือส่งข่าวแจ้งข่าวไปสิไหมคะซึ่งวันนี้แม่ก็รู้สึกว่าประทับใจในการที่ผู้บริหารออกมาพูดเกี่ยวกับประเด็นต่างๆเรื่องการผลักดันหรือปั้นศิลปินคือวันนี้เพิ่นเว้าดีดีค่ะพูดดีมากและตรงประเด็นทุกจุดชัดเจนอ่าแม้กระทั่งว่าเหมือนวงวงสองก็ไปดูไปดูเฮียหน่อยนะคะโอ้เฮียหน่อยก็บ่ธรรมดาเด้อเล่าก็บ่แม่นสุกเอาเผากินเด้คนทำธุรกิจอ่ะถ้าเขาไม่เจ๋งจริงเขาบริหารบริษัทเขาไม่ได้หรอกอืมอย่าคิดว่าเราถึงเราสิยิ้มยิ้มจังสันเวลาเฮียหน่อยเพิ่นเข้มงวดขึ้นมาเว้ยบ่ธรรมดาเด้พี่น้องขาพี่น้องขาเออก็หวังว่าวงสองจะมีคุณภาพไม่แพ้วงหนึ่งแต่สิ่งที่แม่รู้สึกไม่ค่อยโอเคนิดนึงขอนิดนึงเด้อคือ ทำไมต้องเอาผักอีเลิศไปเป็นแอดมินนี่แหละ <laughs> ติแค่นี้ล่ะ เออ ถ้าเอาคนอื่นไปเป็นแอดมินนี่ก็สิปังอยู่ แต่ถ้าอีผักอีเลิศมันไปเป็นแอดมินนี่ โอ้ย จักสิว่างได้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ฝากไว้ส่ำนี้ละ แล้วเจอกันนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ